ชมพู่น้ำดอกไม้นะคะ หลังจากที่เรากินแล้วเราก็แกะเมล็ดมันออกมาข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ เม็ดหนึ่งก็จะประกอบไปด้วยเม็ดเล็กๆ อีกหลายเม็ดอยู่ข้างใน สี่ห้า เม็ดได้เลยนะจ๊ะ อันนี้ตอนเพาะไม่ได้ถ่ายไว้ เริ่มงอกแล้วนะจ๊ะ นี่ชมพู่น้ำดอกไม้นะจ๊ะ อันนี้มาเพาะไว้สองเมล็ด แต่เมล็ดนี้ขึ้นแล้วเป็นสองต้นจ้ะ นี่หนึ่งต้นนี่สองต้น โอ้โห เมล็ดหนึ่งมีสองต้นคุ้มเลยนะจ๊ะ แต่ว่าอีกเมล็ดหนึ่งยังไม่ขึ้น เพาะใส่กระถางเดียวกัน เดี๋ยวค่อยมารอดูกันนะว่าอีกกี่วันจะขึ้น นี่สิบวันแล้วนะจ๊ะ สิบวัน ชมพู่น้ำดอกไม้ เม็ดหนึ่งมีห้าต้น นี่ต้นเล็กๆ แทรกออกมา โหเม็ดเดียวเองนะคะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าต้นเลย นี่เม็ดที่สอง เม็ดที่สองกำลังแตกมาอีกสองต้นนะจ๊ะ อันนี้จะงอกทีหลัง หนึ่ง สอง ไม่รู้ว่าจะเพิ่มมาอีกกี่ต้นเนาะ จะแยกยังไงล่ะทีเนี้ย โอ้โห เม็ดเดียวอ่ะเนาะ งอกตั้งห้าต้น นี่ดูสิ เม็ดนี้ห้า เม็ดนี้ก็ลุ้นกัน ว่าจะถึงห้าต้นไหมใช่ อันนี้ชมพู่น้ำดอกไม้แม่ อันนี้ก็ได้เดือนกว่าแล้วจะสองเดือนแล้ว มีอยู่สองเม็ดแต่ว่ามันหลายต้น เดี๋ยวแม่จะแยกใส่กระถางไว้ก่อน
ยุคพลเอกเปรมนายกเปรมนี่เป็นยุคเกษตรกรรม เกษตร ยุคพลเอกชาติชายนี่เป็นยุคอุตสาหกรรม
ขึ้นมาสองเม็ด เม็ดนี้สามต้นเม็ดนี้ห้าต้นโอ้จะโตหรือเปล่า
ยุคนายกทักษิณนี่เป็นยุคนวัตกรรม
แย่งกันขึ้นงอกดีเหลือเกิน
ยุคตู่นี่เป็นยุคเวรกรรม
เขาไม่ค่อยโตนะคะ เพราะว่าอยู่ในกระถางน้อย
ไปแล้วก็ขออโหสิกรรม
อ้าว อันนี้ชมพู่น้ำดอกไม้ แยกออกมาได้สองวันแล้วนะคะ แยกกระถางออกมา พอดีว่ามันไม่มีกระถางเยอะ ไม่มีที่วาง ก็เลยแยกเป็น ทั้งเมล็ดหนึ่งเขามีห้าต้นค่ะ แต่ว่ากลัวเขาแย่งอาหารกันก็เลยถอนออกไปสองต้น จริงๆสามต้น เพราะว่ามันมีต้นเล็กๆกำลังจะขึ้น เม็ดหนึ่งรวมแล้วมีหกต้นนะคะ อันนี้กระถางนี้จะมีอยู่สามต้น เดี๋ยวรอให้เขาโตอีกหน่อย ค่อยแยกลงไปปลูกที่ต่างจังหวัดกันเนาะ